สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสะใภ้อีสานนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะพามาทำไก่ต้มน้ำปลานะคะ จะเป็นไก่เหนียวเนาะ เจี๊ยบซื้อมาจากตลาดเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีทำกันเลยนะคะ เราใส่น้ำไป 4 ลิตรนะคะ ใส่ไปเลย จากนั้นก็ตามด้วยข่านะคะ ตะไคร้ทุบ 2 หัวเนาะ แล้วก็ใบมะกรูด รากผักชี แล้วก็กระเทียมนะคะ ทุบนิดนึง บุบนิดนึงนะคะ แล้วก็ก้อนคนอร์ซุป 1 ก้อนนะคะ เกลือ น้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ ขาดบ่ได้น้ำตาลปี๊บ จากนั้นเราก็คุเลคุเลคนให้เข้ากันนะคะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน เอกของเรานะคะ ไก่ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มนะคะ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นเครื่องในเนาะ เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดแล้วใส่ตามไปทีหลังนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ จะออกจะเป็นแบบกลิ่นน้ำปลาเนาะ กลิ่นแบบหอมๆ น้ำปลานะคะ อันนี้ผ่านไปประมาณ 40 นาทีแล้วนะคะ กับไก่เนาะ แล้วเราก็ต้มต่อนะคะ ยังเหนียวอยู่นะคะเนี่ย ช่วงที่เรารอไก่สุกเนาะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มเนาะ ซีฟู้ดกันเด็ดๆ เลย เอาไว้จิ้มกับน้ำจิ้มกันนะคะ ใส่กระเทียมไปนะคะ พริกนะคะ พริกนี่เอาเผ็ดตามที่เราชอบเลยนะคะ เจี๊ยบใส่ไปประมาณ 14-15 เม็ดเนาะ ก็ตำ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำอันนี้นะคะ น้ำต้มไก่เนาะ ใส่น้ำ ใส่มะนาวนะคะ ค่ะ บ่ได้ค่ะ บักนาว ใส่น้ำปลานะคะ พร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ โรยด้วยผักชีนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูหม้อของเรานะคะ น้ำกะบกไปเคิ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องในไปเนาะ ใส่ไข่ไป ใส่ตับไป ใส่ไต เสร็จแล้วนะคะ ไก่ต้มน้ำปลานะคะ จะตักน้ำมันมาด้วยนะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ ไก่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองมาฉีกเนื้อกันดูนะคะ แต่ยังร้อนอยู่เลยนะคะ ห่อนห่อนห่อนอยู่ ควันทวนๆ เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย ร้อนร้อนร้อน โอ้โห ฉีกง่ายกำลังพอดีเลยนะคะ แบบ แบบน่ากินมาก เนี่ยค่ะ ว้าว ก็แบบจิ้มจิ้มจิ้ม กำลังพอดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เจี๊ยบสะใภ้อีสานนำแน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ